ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล พี่น้อง เสียงบ่มีแล้วเด้อ ว่าละตัว ว่าละตัว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไข้ขึ้น ไข้ขึ้นจนได้ อากาศหนาว หนาว เดี๋ยวหิมะก็สิตกอีกวันศุกร์วันเสาร์นี่ หนาวพี่น้อง ในบ้านก็หนาว อีนางสิก่อไฟก่อน ตอนแรกก็ว่าสิเก่ง ตอนแรกว่าสิเก่ง ตอนแรกมันก็ยังบ่เป็นหนักส่ำใดดอกพี่น้องคะ ก็ยังพอไปเฮ็ดงานได้ มันก็แค่แบบว่ามีน้ำมูก มีขี้เสลด เจ็บคอ แต่พอมามื้อนี้นี่ไข้ อันความร้อนขึ้น โตร้อนขึ้น แล้วก็ปวดหัวตุบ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 เลย บ่ไหวเลยโทรบอกหัวหน้าว่ามื้อนี้ฉัน ฉันไปบ่ได้เด้อ ได้หยุดเบิดพี่น้องคะ สองงาน โอ้ย นานนานทีอีนางสิมีงานรับจ็อบเข้ามา มาป่วยอีก ช่วงนี้คนป่วยกันหลาย เสียงใหญ่จักหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อ ช่วงนี้คนป่วยกันหลายอีหลีค่ะ บ่แม่นแค่อีนางดอก คนเขาก็ คนเขาป่วยกันเยอะมากช่วงนี้นะ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยน อีนางสิก่อไฟก่อนพี่น้อง หนาวในบ้านนะ โอ้ย พ่อใหญ่บ่อยู่ ถ้าพ่อใหญ่ ถ้าพ่อใหญ่อยู่นี่เลาก่อไฟให้แล้ว อันนี้พ่อใหญ่บ่อยู่ก็ก่อเอง ในบ้านก็จะมืดมืดจักหน่อยเด้อ เพราะว่าในห้อง ในห้องทีวี อีนางบ่ค่อยมีไฟดอก จะมีไฟตรงนู้น อยู่นี่ใช้ไฟสีส้มพี่น้อง ไฟสีส้มมันประหยัด โอ้ย คักแน่ นึกว่าจะเก่ง <laughs> นึกว่าจะแน่ เตี้ยงจนได้ อีนางก่อไฟก่อน ฟืนก็อันอย่างใหญ่ โอ้ย อยู่เมืองนอกเมืองนาผู้ใดที่ตัด ตัดฟืนใช้เองนี่ถือว่าโชคดีเด้อพี่น้อง อากาศหนาวค่าไฟก็แพง นี่แหละค่ะพี่น้องคะความลำบากของ ของของเราที่ย้ายขึ้นมาอยู่เมืองนอกเมืองนาเมืองหนาว ยาบ่ค่อยมี มีแต่ยาพารา ไปหาหมอ เป็นไข้ไปหาหมอ ก็บ่แม่นว่าหมอเขาจะมียาลดไข้ให้เดะพี่น้อง พู้นเขาให้ไปย่างป่าขึ้นเขา ให้กินของ ให้กินผัก ให้กินผลไม้ ให้เข้าป่า ให้ไปย่างป่า เออ นั่นแหละวิธีรักษาเขา อีนางก็เลยบ่ค่อยมักไปหาหมอ ถ้าเป็นเมืองไทยเราบ่พี่น้อง เป็นไข้บ่หาย เป็นไข้ก็ซื้อยากินเองก็ได้ตามร้านขายยา คันบ่หายจักเที่ยก็ไปหาหมอ หมอเขาก็หมอบ้านเราเขาก็จะมีทั้งยาลดน้ำมูก ยาลดขี้ตะเลด ยาลดไข้ มีเบิดซุอย่างซุแนว เออ ถามว่าทิฟฟี่มีขายบ่ก็มีขาย สั่งซื้อเอากับพี่คนไทยเอา <coughs> เมื่อเร็วๆนี้อีนางก็เพิ่งไปขอหมู่มาแผงหนึ่ง เพราะของอีนางเบิดแล้วอีนางสั่งซื้อแล้วยี่สิบแผง ยังบ่ทันมา เจ็บคอ เจ็บคอมาก เสียงหายมื้อเช้านี่บ่มีเสียงเลยเดะมื้อเช้านี่ อันนี้ยังพอคืนมาจักหน่อยหนึ่ง <laughs> เดี๋ยววันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ไปเฮ็ดงานร้านอาหารนี่บ่รู้เสียงจะคืนบ่ คันเสียงบ่คืนต้องโทรบอกเลาว่าหาคนมาช่วยรับลูกค้า โอ้ย อากาศหนาวพี่น้อง อากาศข้างนอกติดลบหนาว อีนางไปได้ปลานิลมาโตหนึ่ง มันยังแข็งอยู่อีนางกำลังแช่น้ำ ตอนแรกว่าสิทอดปลา เสียงหาย <laughs> ตอนแรกว่าสิทอดปลา กินกับข้าวต้ม ข้าวต้มต้มใส่น้ำธรรมดานี่ล่ะ เอาไปเอามา โอ๊ย ต้มปลาดีกว่า ต้มยำปลา อยากซดน้ำพี่น้อง เว้าแล้วก็ไปหุงข้าวกัน เดี๋ยวเปิดอันนี้เปิดไว้จั่งซี้แหละ รอให้ไฟมันติดจ้ะ รอให้ไฟมันติดก่อนแล้วก็จั่งมาปิดประตู โอ๊ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย ขำเจ้าของพี่น้อง นึกว่าจะแน่ นึกว่าสิเก่ง อื้อ เงินก็แฮ่งแต่บ่ค่อยมี ดันมาเป็นไข้อีก เดี๋ยวอีนางหุงข้าวก่อน ว่าสิต้มข้าว เฮ็ดข้าวต้มกิน บ่ต้มแล้วหุงข้าวเอา โอ้ย ข้าวสารก็เบิดบัดทีเนี่ย ตายบ่บัดทีเนี่ยพี่น้อง <laughs> คือสิได้ต้มข้าวอีหลีละมั้งนี่นะ โอ้ ข้าวสารเบิด เต็มกระป๋องเดียวหนึ่ง โอ้ยเนาะ มีข้าวกล้องแต่ว่าบ่อยากกินข้าวกล้อง คิดก่อน สิต้มข้าวรึสิอิหยังดี สิต้มข้าวหรือว่าสิต้มข้าวดีกว่าข้าวมีป๋องเดียว ต้มข้าวนั่นล่ะ กินข้าวต้มนั่นล่ะกับปลาทอด กินข้าวต้มกับปลาทอด ข้าวมีป๋องเดียว โอ้ยเงือดเจ้าของ ต้มข้าวอยู่ ทอดปลาเครื่องเดียวพอ เดี๋ยวมื้ออื่นพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เพิ่นกลับมาประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเดี๋ยวให้เลาแวะซื้อข้าวให้ <laughs> โอ้ยคักแน่ อันนี้เป็นยาพาราอีนะปวดหัว ปวดหัวขมับมากเลยบ่ได้คิดหลายอิหยังเดะแต่ว่าผลจากการไม่สบาย ปวดหัว เพิ่งเริ่มปวดมื้อนี้ล่ะ อันนี้เป็นยาพาราสำหรับหนึ่งกรัมเนาะค่ะ มันก็สิเม็ดใหญ่ ปกติแล้วยา ยาพาราทั่วไปที่ว่าเราหาซื้อได้อะนะ มันจะเป็นแบบห้าร้อย ห้าร้อยมิลลิกรัมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ อันนี้เป็น เป็นแบบหนึ่งกรัม กินไปเลยหนึ่งกรัม บ่ต้องกินสองเม็ดสามเม็ด กินเม็ดเดียวจอด <laughs> โอ้ย พี่น้อง มากินชีสจักหน่อยหนึ่ง รอข้าวสุก รอปลาสุก กินชีสกับอัน ลืมซื้อยา <laughs> อืม กินชีสกับองุ่น โอ้ย แต่ว่านอนบ่ทรมานเดะล่ะพี่น้อง นอน นอนแซ่บนอนนัวอยู่ เพราะว่ากินยาก่อนนอนมันก็เลยเมายา มึนยา นอนแซ่บนอนนัวอยู่ นอนบ่ได้แบบว่าทรมานแบบหายใจบ่ออกนู่นนี่นั่นบ่มี อืม แซ่บ ชีสอันนี้มีรสชาติเค็มๆจักหน่อย อืม กินกับองุ่นมันเข้ากันจริงพี่น้อง อืม ไปทอดปลาก่อน